ทำไมคนเราถึงจะเลือกเข้าหาธรรมะในวันที่เรารู้สึกว่าเราป่วยครับ
มันไม่มีทางไปไง มันเป็นที่พึ่งสุดท้าย หลวงปู่ว่าดีนะอย่างน้อยเขาก็ยังยังคิดว่ามีที่พึ่งอ่ะ แม้จะเป็นที่พึ่งสุดท้ายก็ดีกว่าไม่มีที่พึ่งเลยนะ คนที่พอเวลาทุกข์เวลาทรมานเวลา ไร้ที่พึ่งหรือว่าเวกแล้วเข้าหาธรรมเนี่ยถือว่าเป็นวิธีการเข้าหา และแสวงหาที่ประเสริฐนะพระพุทธเจ้าบอกว่านั่นคือวิธีแสวงหาที่ประเสริฐ มันตรงกันข้ามมันตรงกันกับกันก็คือไอ้คนที่มีความทุกข์มีความเจ็บปวดรวดร้าววิ่งเข้าหา เหล้า
ครับ
ผับบาร์ เออกลุ่มไว้ออกเที่ยวเออเครียดเว้ยเที่ยว อันนั้นแหละเป็นการแสวงหาที่พึ่งอันไม่ประเสริฐแล้วมันก็ไม่ได้แก้ปัญหามันเพิ่มปัญหาด้วยซ้ำไป ดังนั้นถ้าเข้าที่ถูกวิธีนะ เมื่อสองวันเนี่ยรับแขกเขากุ้มกันมานานแล้วสองคนผัวเมียกุ้ม เออ ชายหนูก็พามา กุ้มเสียเงินเสียทองไปร่วมๆเป็นห้าล้านหกล้านนะ ก็ยังแก้ปัญหาไม่ได้ มาเขาบอกมาคุยกับสายแข็งหน่อยสายแข็ง <laughs> เขาบอกเดี๋ยวต้องมาคุยกับสายแข็งชายหนูเขาบอกเขาพามาคุยกับสายแข็งนะ มาเจออาตมาด่าเข้าไปสองสามคำเท่านั้นแหละ <laughs> ได้ความสว่างกระจ่าง กลับไปสว่างชัด คลายผ่อนคลายความกลุ้มความวิตกกังวลความทุรนทุรายความเร่าร้อนหาย ไอ้งั้น การเข้าหาธรรมในที่พึ่งสุดท้ายแม้มันจะเป็นที่พึ่งสุดท้ายมันดีกว่าที่เวลาเราทุกข์ทรมานแล้ววิ่งเข้าหาอบายมุขคือเหตุเครื่องชิบหายมันไม่ได้ทำให้ให้ดีขึ้นกว่าเก่ามันแย่มันซ้ำเติมด้วยซ้ำไป จบ